せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่เก้าสิบหก สวีจิ้นชอบฟังฟู่หลงระลึกถึงเรื่องสนุกของพวกนางพี่น้อง บัดนี้เมื่อเห็นความเฉลียวฉลาดน่ารักของกวนเกอเอ๋อกับตา ก็ยิ่งชอบมากขึ้น ยื่นมือมาอุ้มกวนเกอเอ๋อ ยิ้มถามเขา พี่เขยมีเงินที่สวยกว่านี้เยอะแยะ กวนเกอเอ๋ออยากไปดูหรือเปล่า กวนเกอเอ๋อพยักหน้าหงึกงัก ดวงตาเปล่งประกาย ถามอย่างกระตือรือร้น นั่งรถม้ากลับไปกับพี่เขยสามหรือ สวีจิ้นไม่ได้ตอบรับทันที หันไปถามเฉียวซื่อ ท่านแม่ยาย ให้กวนเกอเอ๋อไปพักที่จวนของข้าสักสองสามวันดีหรือไม่ ตอนกลางวันข้าต้องเข้าวังทำงาน หนงหนงอยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อน มีกวนเกอเอ๋อเป็นเพื่อนแล้วข้าจะได้วางใจ เขาเอ่ยเช่นนี้ เฉียวซื่อจะปฏิเสธได้อย่างไร ท่านอ๋องไม่รังเกียจที่เขาซุกซน เช่นนั้นก็ไปพักสักสองสามวันเถอะ พวกท่านอ๋องกลับจวนไปก่อน ประเดี๋ยวข้าจะให้คนส่งแม่นมของกวนเกอเอ๋อ แล้วก็เสื้อผ้าตามไป ทางจวนของท่านอ๋องจะได้ไม่ต้องลำบาก สวีจิ้นผงกศีรษะ อาศัยร่างของกวนเกอเอ๋อบังหน้า ขยิบตาให้ฟู่หลง ฟู่หลงเบะปาก ปลายตาไปที่สาวใช้งดงามสองคนด้านหลังหลันเซียง สวีจิ้นค่อยตระหนักได้ว่าด้านหลังมีสาวใช้แปลกตาสองคนอยู่ด้วย ท่วงท่าและรูปโฉมเหนือกว่าหลันเซียงและเหมยเซียงไม่น้อย ไม่ต่างอะไรกับคุณหนูสกุลขุนนางทั่วไป ไม่ใช่คนที่ฟู่หลงพามา ยิ่งไม่มีทางเป็นคนที่เฉียวซื่อส่งให้ เช่นนั้นคนในจวนโหที่กล้าส่งคนมาเพิ่มข้างกายฟู่หลงก็มีแต่ เขาถอนสายตากลับมา คล้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ้มกวนเกอเอ๋อขึ้นก่อนอำลาฟู่ผินชวนและเฉียวซื่อ เดินนำไปที่หน้าประตูก่อน เมื่อส่งกวนเกอเอ๋อขึ้นไปบนรถม้าแล้ว สวีจิ้นก็ส่งสัญญาณให้ฟู่หลงขึ้นรถ ก่อนฟู่หลงขึ้นรถก็สั่งจินอีและจินซิ่ว พวกเจ้าตามหลันเซียงและสวีหลิงไปขึ้นรถทางด้านหลังสาวใช้ทั้งสองขานรับพร้อมกัน จินอีตามหลันเซียงไปรถม้าคันหลังทันที จินซิ่วกลับปลายตามองสวีจิ้นอย่างใจกล้า เห็นสวีจิ้นมองมาทางนาง ก็หลุบเปลือกตาลงอย่างเขินอาย หมุนกายทำท่าจะจากไป หยุดก่อน สวีจิ้นตะคอกเสียงเย็น ถอนสายตากลับจากร่างของสาวใช้ทั้งสอง ถามฟู่หลง พวกนางคือใคร ฟู่หลงทำท่าเข้าอกเข้าใจขึ้นมา มองไปทางฟู่ผินชวนโดยสัญชาตญาณ กำลังจะสบใบหน้าของฟู่ผินชวน ก็คล้ายตระหนักอะไรขึ้นมาได้ รีบเบนสายตาออก เอ่ยอย่างกระดาก ท่านย่ากังวลว่าข้าอายุน้อย จะปรนนิบัติท่านอ๋องได้ไม่รอบคอบ จึงเลือกสาวใช้ที่เพียบพร้อมสองคน มาช่วยข้าปรนนิบัติท่านอ๋อง ท่านอ๋องเห็นว่าเป็นเช่นไรบ้าง ข้าดูแล้วพวกนางก็ใช้ได้ทีเดียว เฉียวซื่อกับฟู่ซวนลอบสำรวจสวีจิ้น สวีจิ้นหน้าเขียวค้ำ กำลังจะเอ็ดออกมา คล้ายนึกขึ้นมาได้ว่าฟู่ผินชวนก็อยู่ด้วย จึงกลืนคำพูดที่จะเอ่ยลงคอไป แต่สีหน้าก็ยังไม่ชวนมองอยู่ เอ่ยเสียงเย็นกับฟู่ผินชวน ความปรารถนาดีของฮูหยินผู้เฒ่า ข้าน้อมรับไว้แล้ว แต่ขอให้ใต้เท้าฟู่ไปบอกกล่าวกับนางแทนข้าว่า หนงหนงดีมาก ตัวข้าผู้เป็นอ๋องพึงพอใจนางอย่างยิ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าไม่ต้องสอดมือเข้ามายุ่ง เรื่องในจวนของตัวข้าผู้เป็นอ๋อง
คนที่มีตาล้วนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจฮูหยินผู้เฒ่ามาก แต่เห็นแก่หน้าของฟู่ผินชวน จึงไม่ได้บันดาลโทสะ เฉียวซื่อระบายลมหายใจ ลอบมองฟู่ผินชวนแวบหนึ่ง ถอนหายใจเงียบๆ ฟู่ผินชวนมีประสบการณ์มาก สวีจิ้นยังไม่ทันเอ่ยจบ เขาก็ยกชายเสื้อคุกเข่า โขกศีรษะอย่างนอบน้อมแล้ว
ท่านอ๋องระงับโทสะด้วย มารดาของกระหม่อมอายุมาก เลอะเลือนอยู่บ้าง กระหม่อมขอรับรองว่าจะไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก เช่นนี้ก็ดี คนทั้งสองก็มอบให้ใต้เท้าฟู่จัดการเถอะ
สวีจิ้นไม่รักษามารยาทอีก ประคองฟู่หลงที่กำลังจะช่วยพูดให้ฟู่ผินชวนขึ้นรถม้าไป ม่านรถตกลงแล้ว เสียงทุ้งเคร่งขรึมของบุรุษก็ลอดออกมา
กลับจวน
สารถีไม่กล้าโอ้เอ รีบเร่งม้าออกไป หน้าประตูจวนจิ่งหยางโห เสียงรถม้าห่างไปไกลแล้ว ฟู่ผินชวนจึงค่อยลุกขึ้นยืนช้าๆ ปลายตามองแม่ลูกเฉียวซื่อ ยิ้มฝืดก่อนหลุบตาเอ่ย
น้องสะใภ้วางใจได้ ข้าจะอธิบายกับฮูหยินผู้เฒ่าให้กระจ่างเอง ภายหน้าจะไม่ทำให้พระชายาลำบากใจอีก
เฉียวซื่อเข้าใจความลำบากของเขา ถอนหายใจเอ่ย ตอนพี่ใหญ่พูดกับท่านป้าก็นุ่มนวลหน่อย อย่าได้ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ขึ้นมา ฟู่ผินชวนไม่ได้เอ่ยต่อ หมุนกายเดินเข้าไปข้างใน เข้าประตูจวนแล้วก็สั่งผู้ติดตาม
พาสาวใช้สองคนนั่น ตามข้าไปโถงอู่ฝู
จินอีกับจินซิ่วคุกเข่าอยู่ที่พื้น ศีรษะก้มติดพื้นตัวสั่นสะท้าน คล้ายกับขวัญแตกกระเจิง ถูกผู้ติดตามถีบไปคนละเท้า จึงจะลุกขึ้นยืน สะอื้นเสียงเบาไม่หยุด ขณะห่อไหล่ตามเข้าไป คนแยกย้ายกันแล้ว เฉียวซื่อก็พาฟู่ซวนกลับเรือนฝั่งตะวันออก นึกถึงเรื่องที่สวีจิ้นปกป้องฟู่หลงแล้ว ก็เอ่ยกับฟู่ซวนเสียงแผ่วเบา
ดูแล้วท่านอ๋องช่างดีกับพี่สามของเจ้ายิ่ง ถ้าเป็นเช่นนี้ไปได้ตลอด แม่ก็สามารถวางใจได้โดยสิ้นเชิง ภายหลังกัดกุ้มแค่เรื่องของพวกเจ้าสามพี่น้องก็พอ ฟู่สวนก็พอใจกับการแสดงออกเช่นนี้ของพี่เขยมาก ฟู่หลงยิ่งเบิกบานใจ ขึ้นรถแล้วก็อยากยิ้มตลอด พี่สามยิ้มอะไร กวนเกอเอ๋อนั่งอยู่บนตักของสุยจิ้น จ้องฟู่หลงอย่างประหลาดใจ ฟู่หลงหยิกแก้มเขา พี่สามดีใจ กวนเกอเอ๋อที่พี่ชอบ สามารถตามข้ากับจวนอ๋องได้ คนที่พี่ไม่ชอบก็อยู่จวนโหต่อ เจ้าว่าพี่สามควรยิ้มหรือไม่เล่า มือของนางอ้อมไปด้านหลังสุยจิ้น เกาหลังเขาเบาๆ สุยจิ้นถลึงตาใส่นาง รอยยิ้มของฟู่หลงไม่เปลี่ยน กวนเกอเอ๋อกับกังวลใจ จ้องฟู่หลงก่อนถามเสียงเบา พี่สามไม่ชอบท่านแม่กับพี่หกหรือ พวกนางไม่ได้มาจวนอ๋องด้วย เด็กน้อยเดาไปเรื่อยเปื่อย ฟู่หลงอุ้มเขามาวางบนตักอย่างขันขัน ก้มหน้าหอมหนึ่งฟอด ใช่ที่ไหนกันเล่า พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่สามชอบทุกคนในครอบครัว คนที่ไม่ชอบ คือสาวใช้แปลกหน้าสองคนนั้น กวนเกอเอ๋อรู้แล้วนะ แต่คำพูดนี้เจ้าอย่าบอกคนอื่น กวนเกอเอ๋อไม่ได้สนใจสาวใช้อะไร ได้ยินพี่สาวเอ่ยว่าไม่ได้ไม่ชอบมารดากับพี่หก เขาก็วางใจแล้ว หันไปถามสีจิ้นว่าจวนอ๋องมีเงินอะไรบ้าง ที่น่าดูอย่างกระตือรือร้น สีจิ้นมองพวกนางพี่น้องยิ้มแย้มหน้ามอง ความไม่พอใจก่อนหน้านี้ก็สลายไปหมด แย่งกวนเกอเอ๋อกลับมาอุ้มอีก เขาไม่ว่างพอจะโกรธเคืองฮูหยินผู้เฒ่าที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว ฟู่ผินชวนกับโมโหจนหัวแทบระเบิด เขาคิดไม่ตกว่าที่แท้มารดาต้องการทำอะไรกันแน่ คนในครอบครัวสมานฉันท์ปรองดองกันได้ไม่ดีหรือ เหตุใดนางต้องสร้างเรื่องขึ้นมาด้วย ก่อนหน้านี้ลูกสะใภ้ไม่ตั้งครรภ์เป็นเวลาครึ่งปี มารดาก็คิดจะส่งคนเพิ่มให้บุตรชายคนโต เหมือนกับตอนที่จะส่งคนให้เขา ทั้งที่หลินซื่อก็มีบุตรชาย หรือว่าเพราะตอนนั้นเขาจงใจขัดคำสั่งนาง ชาตินี้มารดาจึงไม่ยอมเลิกราเสียที บัดนี้นางถึงกับกล้าวางมาดของผู้อาวุโสกับสู้อ๋อง เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าสู้อ๋องไม่ใกล้ชิดสตรี สมัยก่อนฮ่องเต้พระราชทานสาวงามให้ เขาล้วนปฏิเสธไปหมด ฮูหยินผู้เฒ่าชะไหนไม่ขบคิดก่อนลงมือทำ จวนจิ่งหยางโหกับจวนสู้อ๋องเกี่ยวดองกันแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าสามารถหยิบยืมบารมีของจวนสู้อ๋องได้ทุกเมื่อ ตอนนี้นางส่งสาวใช้สองคนไป ต่อให้สู้อ๋องรับไว้แล้วจะเป็นอย่างไร นอกจากเพิ่มปัญหาให้หลานสาวแล้ว ก็ไม่มีความหมายอะไรอีก
ท่านแม่ ท่านอ๋องไม่ชอบให้คนยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องในจวนอ๋อง วันนี้ท่านส่งสาวใช้สองคนไปอย่างบุ่มบาม ท่านอ๋องโมโหยิ่ง เห็นแก่หน้าของน้องรอง จึงไม่ได้ระเบิดโทสะ ครั้งนี้ลูกคุกเข่าขอรับผิด แต่ถ้ามีครั้งหน้าอีก เช่นนั้นลูกก็ได้แต่ลาออกจากการเป็นขุนนางเพื่อไถ่โทษแล้ว
ฟู่ผินชวนยืนอยู่ตรงข้ามฮูหยินผู้เฒ่า เอ่ยหน้าขรึม ฮูหยินผู้เฒ่าคิดไม่ถึงว่าเรื่องจะจบลงเช่นนี้ ใบหน้าประเดี๋ยวขาวประเดี๋ยวแดง เอ่ยอย่างกระฟัดกระเฟียด
ข้าส่งคนให้นางเพราะหวังดี นางไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา ตัวนางสิ อยู่ต่อหน้าข้าก็แสร้งทำเป็นหลานสาวเรียบร้อย พอหันหลังก็วิ่งไปฟ้องท่านอ๋อง ท่านแม่
ฮูหยินผู้เฒ่าโง่เขลาไม่รู้ความ ฟู่ผินชวนปวดหัวยิ่งนัก มองนางอย่างวิงวอน
ท่านแม่อย่าได้สนใจเรื่องฝั่งน้องรองได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องรองหรือพวกหลานๆ ในเมื่อท่านแม่ไม่ชอบพวกเขา ก็อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของพวกเขา พูดไม่น่าฟังหน่อยก็คือ ตอนนี้น้องรองมีท่านอ๋องหนุนหลังอยู่ ท่านแม่ไม่กลัวล่วงเกินท่านอ๋องหรือ
ฮูหยินผู้เฒ่าเม้มปากแน่น ฟู่ผินชวนเข้าใจมารดาของตนเองดี รู้ว่าฮูหยินผู้เฒ่าแสดงสีหน้าเช่นนี้ แปลว่าเข้าใจแล้ว แค่ไม่อยากรับผิดเท่านั้น ฟู่ผินชวนไม่อยากบังคับให้นางรับผิด พูดเรื่องจริงจังเสร็จก็ปรับเสียงให้อ่อนโยนลง ปลอบมารดา ขอสัญญาขายตัวของสาวใช้สองคนมา ฮูหยินผู้เฒ่าให้แม่นมส่งไปหยิบมา เมื่อฟู่ผินชวนถือสัญญาจากไปแล้ว นางก็คว้าจอกชามาเขวี้ยงใส่พื้น แม่นมส่งส่งฟู่ผินชวนกลับไป กำลังจะคิดเข้าไปในห้อง ก็ได้ยินเสียงข้าวของหล่นแตกกระจายดังขึ้นหลายครั้ง นางก้มหน้าลงไม่กล้าเข้าไปข้างใน ยืนตัวสั่นรออยู่เนิ่นนาน ฮูหยินผู้เฒ่าจึงค่อยด่าทอออกมา
คนตายกันไปหมดแล้วหรือ ยังไม่รีบเข้ามาเก็บกวาดอีก
แม่นมส่งรีบพาสาวใช้เล็กสองคนเดินเข้ามา เห็นฮูหยินผู้เฒ่านอนหงายอยู่บนตั่งนอน ก็ส่งสัญญาณให้พวกสาวใช้เก็บกวาดเงียบๆ ฮูหยินผู้เฒ่าหลับตาสงบอารมณ์ เมื่อหายโกรธแล้วก็ถามแม่นมส่ง
คุณหนูห้าเล่า ไปเรียกนางเข้ามา
กลับมาเรือนฝูฉีแล้ว ฟู่หลงก็สั่งให้พวกเหมยเซียงเก็บกวาดห้องเล็กทางตะวันตก ให้กวนเกอเอ๋อกับแม่นมพัก กวนเกอเอ๋อยังเด็ก พานย้ายมายังสถานที่แปลกหน้ากระทันหัน ฟู่หลงต้องวางเขาไว้ใกล้ตัว จึงจะวางใจได้ ถึงแม้กวนเกอเอ๋อจะนอนเองตอนกลางคืน แต่ตอนกลางวันนางจะต้องพาน้องชายตามไปตลอด
กวนเกอเอ๋อหน้าตาคล้ายแม่ยายเสียจริง
สวีจิ้นมองพี่น้องที่นั่งติดกันหน้าโต๊ะเตี้ยตอนกินข้าว ยิ้มเอ่ยออกมา ข้าก็คล้ายพี่สาม กวนเกอเอ๋อตักโจ๊กเห็ดหอมเนื้อวัวขึ้นมาช้อนหนึ่ง กินเสร็จแล้วก็เอ่ยจริงจัง เอียงคอมองพี่สาว ฟู่หลงช่วยเขาเช็ดคราบโจ๊กที่มุมปาก มองสำรวจน้องชายก่อนยิ้มชม ใช่แล้ว กวนเกอเอ๋อเหมือนข้าที่สุด โตแล้วจะต้องดูดีกว่าพี่ชายแน่ กวนเกอเอ๋อไม่ชอบฟู่เฉินที่สุดในบ้าน เพราะฟู่เฉินชอบหยิกแก้มเขา ทั้งยังหยิกแรงไม่เหมือนกับพี่สาม ดังนั้นตอนนี้เมื่อได้ฟังฟู่หลงเอ่ยเช่นนี้ เด็กน้อยก็ดีใจยิ่ง เดิมคิดจะเหลือข้าวไว้ พอได้รับคำชมจากพี่สาว เขาจึงอยากกินให้หมด เพื่อให้พี่สาวดีใจ ตักโจ๊กคำใหญ่ใส่ปาก ทำแก้มป่องก่อนกลืนลงไปช้าๆ กวนเกอเอ๋อเป็นเด็กดีจริง กินโจ๊กชามนี้หมด พรุ่งนี้เช้าจะต้องโตขึ้นแน่ น้องชายชอบดื้อเวลากินข้าว วันนี้เชื่อฟังเช่นนี้ ฟู่หลงทั้งดีใจทั้งประหลาดใจ สวีจิ้นมองพวกนางพี่น้องคุยกัน สายตาอ่อนโยนมากขึ้น หลังกินข้าวเสร็จแล้ว ฟู่หลงก็พาน้องชายไปเดินเล่นในห้องสองรอบ ข้างนอกอากาศหนาว จึงได้แต่เดินย่อยอาหารอยู่ในห้อง เดินพอแล้ว กวนเกอเอ๋อก็อยากกลับไปตั่งนอน เล่นกับสวีจิ้น ฟู่หลงกลับหยิบเสื้อคลุมผูกคอของเขาออกมา สวมให้เขาพลางเอ่ย พรุ่งนี้กวนเกอเอ๋อค่อยมาฟังพี่เขยเล่านิทานนะ วันนี้ดึกแล้ว ต้องนอนแล้ว กวนเกอเอ๋อไม่อยากไป ซบอกนางพลางฉอเลาะ ข้าอยากให้พี่สามกล่อมข้าเข้านอน พี่สามต้องกล่อมกวนเกอเอ๋อเข้านอนอยู่แล้ว ไป พวกเราไปห้องของกวนเกอเอ๋อกัน พี่เล่านิทานให้เจ้าฟัง รอเจ้าหลับไปแล้วข้าค่อยไป ฟู่หลงหอมเขา กวนเกอเอ๋อพอใจยิ่ง ให้พี่สาวสวมเสื้อให้ เมื่อสวมเสร็จแล้ว ฟู่หลงก็หันไปเอ่ยกับสวีจิ้น ท่านอ๋องพักผ่อนก่อน ข้ากล่อมเขาเสร็จแล้วก็จะกลับมา ข้าไปกับเจ้าด้วย สวีจิ้นเดินมาข้างกวนเกอเอ๋อ ก้มกายอุ้มเขาขึ้นมาเดาะร่างเขาเล่น กวนเกอเอ๋อหนักเช่นนี้ พี่สามของเจ้าอุ้มไม่ขึ้นแล้วสินะ กวนเกอเอ๋อมองไปที่ฟู่หลง รอดูสีหน้าของพี่สาวต่อคำถามนี้ ฟู่หลงมองสวีจิ้นตาค้างไป สวีจิ้นตระหนักได้ถึงสายตาของนาง เขาไม่ได้มองนาง อุ้มกวนเกอเอ๋อออกไปก่อน กว่าฟู่หลงจะได้สติ สวีจิ้นก็ก้าวเข้าไปในห้องเล็กตะวันตกแล้ว พระชายา ท่านอ๋องดีกับนายน้อย นายท่านสี่จริงๆ หลันเซียงอดเอ่ยเสียงเบาไม่ได้ บุตรชายคนโตของฟู่ติ้งกำเนิดแล้ว ฟู่ติ้งกับฟู่เฉินต้องเปลี่ยนคำเรียกขาน ไม่อาจเรียกว่านายน้อยได้อีก กระทั่งกวนเกอเอ๋อที่อายุห้าขวบ ก็กลายเป็นนายท่านสี่ไปด้วย ฟู่หลงหัวเราะกับคำพูดของหลันเซียง รีบสาวเท้าตามไป ใต้พื้นหินของห้องเล็กทางตะวันตก มีท่อส่งควันอยู่ พอจุดเตาไฟขึ้น ในห้องก็จะอบอุ่นขึ้นมาทันที เห็นว่าสวีจิ้นกำลังช่วยกวนเกอเอ๋อถอดเสื้อ แม่นมก้มหน้าไม่กล้าเอ่ยอะไร ฟู่หลงรีบรับช่วงต่อ เอ่ยกับแม่นม แม่นมออกไปก่อนเถอะ รอให้พวกเราไปแล้ว ท่านค่อยมาดูแลเขา แม่นมรีบพาสาวใช้ถอยออกไป ท่านอ๋องผู้สูงศักดิ์ช่วยถอดเสื้อให้น้องชายภรรยา ท่านไม่กลัวว่าเรื่องนี้แพร่ออกไปแล้ว คนอื่นจะหัวเราะเยาะเอาหรือ ฟู่หลงล้อเลียนสวีจิ้นเสียงเบา
กวนเกอเอ๋อเพิ่งจะห้าขวบ ข้าดูแลสักครู่จะเป็นไรไป
สวีจิ้นนั่งลงข้างเตียง เขาไม่วางมาดเป็นท่านอ๋องต่อหน้าคนในครอบครัวนาง ใจของฟู่หลงหวานล้ำขึ้นมา ช่วยน้องชายถอดเสื้อ แล้วก็วางเขาให้ซุกผ้าห่มที่อุ่นให้ร้อนแล้ว นางถอดรองเท้ามุดเข้าไปนอนตะแคง เล่านิทานให้เขาฟัง กวนเกอเอ๋อมองพี่เขยที่นั่งตรงข้าม เห็นพี่เขยไม่พูดจา เพียงมองเขากับพี่สาวเงียบๆ ก็ดึงความสนใจไปที่นิทานของพี่สาวแทน หันกายมุดเข้าอกของฟู่หลง แหงนหน้ามองนาง กินอิ่มก็อยากนอน กวนเกอเอ๋อหลับไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้กลิ่นหอมที่คุ้นเคยของพี่สาว มือน้อยๆที่กำปกเสื้อของฟู่หลงค่อยๆคลายลง หลับสนิทไป ฟู่หลงเลิกผ้าห่มขึ้น เหน็บชายผ้าห่มให้น้องชายอย่างแผ่วเบา เตรียมตัวลงจากเตียง สวีจิ้นกลับแย่งรองเท้าปักลายของนางมา รวบตัวฟู่หลงขึ้นจูบนางเบาๆ
ข้าจะอุ้มเจ้ากลับไป
ฟู่หลงหน้าร้อนฉ่าขึ้นมา ดึงปกเสื้อเขา แม่นมของกวนเกอเอ๋ออยู่ข้างนอก ท่านอ๋อง
ต่อให้ท่านแม่ยายอยู่ข้างนอกแล้วจะอย่างไร
สวีจิ้นตอบเสียงต่ำ
นี่เป็นจวนอ๋องของข้า ข้าอยากทำเช่นไรก็ทำได้ตามใจชอบ
ฟู่หลงกัดริมฝีปาก พิงบ่าเขาแกล้งหลับ ออกจากห้องเล็กแล้ว ลมเย็นข้างนอกดังหวีดหวิว แต่สวีจิ้นเดินเร็วยิ่ง ลมเย็นยังไม่ทันพัดความร้อนบนหน้าของนางออก เขาก็ก้าวเข้าห้องหลัก วางนางลงบนเตียงอย่างรวดเร็วแล้ว ฟู่หลงมองเขาถอดเสื้อให้นางเงียบๆ ในใจคล้ายมีลมอุ่นพัดผ่าน ตอนฮูหยินผู้เฒ่าส่งคนมา ฟู่หลงก็เดาไว้แล้วว่าสวีจิ้นจะต้องไม่แตะต้องสาวใช้สองคนนั้นแน่ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะไล่ตะเพิดพวกนางไป ขณะอยู่หน้าประตูจวนจิ่งหยางโห ไม่ได้พากลับมาจวนอ๋องด้วย คำพูดที่เอ่ยกับท่านลุงใหญ่ก็เป็นการตบหน้าฮูหยินผู้เฒ่าโดยตรง ตอนท่านลุงใหญ่คุกเข่าทันที ฟู่หลงรู้สึกกระสับกระส่ายอยู่บ้าง เพราะนางรู้ว่าท่านลุงใหญ่ไม่ได้ผิด แต่นางก็ดีใจมากกว่าที่สวีจิ้นปกป้องนางอย่างดี ฮูหยินผู้เฒ่าจะไร้เหตุผลเพียงใด ก็เป็นย่าของนาง ทะเลาะกันขึ้นมาไม่ส่งผลดีต่อใคร เป็นเช่นนี้จึงจะดี สวีจิ้นไม่พอใจเอง เรื่องแพร่ออกไปแล้ว คนก็จะพูดกันว่าฮูหยินผู้เฒ่าจุนจ้านเรื่องมาก ไม่ใช่ว่านางริษยาไม่ยอมรับอนุ สวีจิ้นปฏิเสธสาวใช้เหล่านั้น เพราะคำนึงถึงนาง และเพราะตัวเขาก็ไม่ชอบอีกฝ่ายด้วย มีเพียงกวนเกอเอ๋อที่เขาชอบจากใจจริง เขาชอบครอบครัวของนาง จึงได้ดีกับทุกคนเช่นนี้ แม้เป็นพี่เขยก็เหมือนเป็นพี่ชาย ความสนิทสนมเช่นนี้ ครอบครัวทั่วไป ไม่แน่ว่าจะทำได้ สวีจิ้นที่เป็นท่านอ๋องกลับทำได้ เสื้อตัวนอกหลุดออก ฟู่หลงกล่าวขอบคุณชายหนุ่มจากใจอย่างอ่อนโยน วันนี้ท่านอ๋องดีต่อข้ายิ่งนัก มีวันไหนที่ข้าไม่ดีต่อเจ้าด้วยหรือ สวีจิ้นเลิกผ้าห่ม ส่งสัญญาณให้นางมุดเข้ามา ห้องจะอุ่นเพียงใด นางสวมแค่เสื้อตัวเดียวก็ต้องหนาวบ้าง ฟู่หลงส่ายหน้า ช่วยเขาถอดเสื้อออก สายตาของสวีจิ้นเปลี่ยนไปยิ้มเอ่ย วันนี้หนงหนงเป็นกุลสตรียิ่งนัก มีวันไหนที่ข้าไม่เป็นกุลสตรีด้วยหรือ ฟู่หลงถลึงตาใส่เขา วันไหนที่เขาไม่เข้าประชุมขุนนาง ตอนเช้า คนทั้งสองก็จะลุกจากเตียงพร้อมกัน นางจะปรนนิบัติเขาสวมเสื้อผ้า ตอนกลางคืนไม่ได้ปรนนิบัติ เพราะสวีจิ้นรีบร้อนผลักนางลงเตียงก่อน ลงมือจูบลงมือถอดไปพร้อมกันทุกครั้ง ไม่ต้องให้ถึงมือนางแม้แต่น้อย สองสามีภรรยาถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแค่เสื้อตัวกลาง มุดเข้าผ้าห่มด้วยกัน เมื่อคืนพักผ่อนแล้ว คืนนี้ก็สามารถหักโหมได้ ฟู่หลงซุบอกของสวีจิ้น เดิมนึกว่าเขาจะร้อนแรงเหมือนเมื่อก่อน สวีจิ้นกลับกอดนาง โดยไม่ได้ทำอะไรต่อ ฟู่หลงแหงนหน้าอย่างประหลาดใจ เห็นดวงตาของสวีจิ้นหลุบลง ใบหน้าสงบนิ่ง คล้ายกำลังคิดเรื่องสุขใจบางอย่างอยู่ ท่านอ๋องคิดอะไรอยู่หรือ ฟู่หลงถามดู สวีจิ้นลืมตาขึ้น สบกับดวงตาอ่อนโยนของนาง หัวเราะออกมา จูบนางก่อนเอ่ย เห็นเจ้าดูแลกวนเกอเอ๋อกินข้าว เล่านิทานกล่อมเขานอน ก็คิดว่าถ้าภายหน้าพวกเราให้กำเนิดบุตรชาย หนงหนงจะต้องเป็นมารดาที่ดีแน่ เขายังจำได้ว่าตอนเด็ก ท่านแม่ก็ดูแลเขาเช่นนี้ เขาไม่ได้ร่าเริงชอบยิ้มเหมือนกวนเกอเอ๋อ แต่ทุกครั้งที่เขาไปตำหนักเจ้าหนิง ท่านแม่ก็จะถามเขาเสียงอ่อนโยน ว่าเรียนหนังสือเหนื่อยหรือไม่ จะเตรียมของว่างอร่อยๆให้เขา ช่วยนวดขานวดข้อมือที่บาดเจ็บจากการฝึกยุทธ จนกระทั่งเขาเกิดอาการป่วยขึ้น บางทีฟู่หลงอาจจะไม่มอบใจให้เขา หลังจากแต่งงานแล้วนางกลับเห็นเขาเป็นสามีจริงๆ สาวน้อยใส่ใจดูแลเรื่องอาหารการกินที่อยู่ของเขา ช่วยเขาปรับความเข้าใจกับน้องหก เคารพกตัญญูต่อแม่สามี สิ่งเหล่านี้อาจจะทำเพื่อเอาใจเขา แต่สุยจิ้นเชื่อว่าถ้าฟู่หลงมีลูก นางจะต้องชอบเด็กคนนั้นจากใจจริงแน่ นางจะต้องเป็นมารดาที่ดีแน่ ขอบตาของฟู่หลงแสบเคืองขึ้นมา นางก็อยากมีเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง หลังจากนางแต่งงานแล้ว ชายาคังอ๋องให้กำเนิดบุตรสาว พี่สาวคนโตให้กำเนิดบุตรชาย ชายารัชทายาทก็ตั้งครรภ์ พี่สาวคลอดหลานสาว พี่สะใภ้มีหลานชายตัวน้อย กระทั่งหลี่หัวหลงที่แต่งงานทีหลังนาง ก็ยังตั้งท้องแล้ว นางอิจฉายิ่งนัก ตวนเฟยกับฮูหยินผู้เฒ่าเสียสีนาง ภายนอกนางแสร้งทำเป็นไม่ใส่ใจ ในใจก็ใช้เหตุผลว่าไม่มีลูกก็ไม่ต้องกังวลว่าภายหน้าจะเกิดเรื่องอะไรมาปลอบใจตนเอง ไม่ให้อิจฉาไม่ให้เสียใจ แต่นางรู้ว่านี่เป็นแค่การหลอกตนเองและผู้อื่นเท่านั้น ชาติก่อนนางถูกถากถางเสียดสีไม่น้อยเพราะไม่ตั้งครรภ์ หากชาตินี้ก็เป็นเช่นนี้อีก นางคงเสียใจยิ่งนัก อยากมีลูกแต่ไม่กล้ามี ไม่อยากมีแต่อิจฉาและวาดหวัง อยากมีลูกแต่กลัวว่าตนเองจะตั้งท้องไม่ได้ ฟู่หลงซุกอกสวีจิ้น ร้องไห้เงียบๆออกมา สวีจิ้นนึกว่านางเขินอาย ยิ้มพลางลูบผมนาง แต่พริบตาเดียว เขาก็พบว่าอกของตนเองเปียกชื้นขึ้นมา
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ